คนจนเฮ ยิ้มหน้าบานกันทั่วหน้า ลดค่าน้ำ ค่าไฟ 3% เป็นเวลา 3 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะคะ ประกอบด้วยมาตรการด้านไฟฟ้าและน้ำประปา ในด้านไฟฟ้านะคะ การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ได้แก่มาตรการที่ 1 ลดค่าไฟฟ้า 3% สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2563 คาดว่าจะใช้งบประมาณรวม 5,160 ล้านบาท แบ่งเป็นการไฟฟ้านครหลวง คาดว่าจะใช้งบประมาณ 1,600 ล้านบาท และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คาดว่าจะใช้งบประมาณ 3,560 ล้านบาทนะคะ มาตรการที่ 2 นะคะ ขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการเฉพาะอย่าง ธุรกิจโรงแรมและกิจการให้เช่าพักอาศัยนะคะ โดยไม่คิดดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาการผ่อนผัน โดยไม่มีการงดจ่ายไฟฟ้าเป็นการชั่วคราว และผ่อนผันได้ไม่เกิน 6 เดือนของแต่ละรอบบิลสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม 2563 ทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่นะคะ มาตรการที่ 3 การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่ 1 บ้านอยู่อาศัย และประเภทที่ 2 กิจการขนาดเล็ก รวม 22.17 ล้านรายนะคะ รวมวงเงิน 32,700 ล้านบาท แบ่งเป็นการไฟฟ้านครหลวงจำนวน 3.87 ล้านราย วงเงิน 13,000 ล้านบาท และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน 18.30 ล้านราย วงเงินประมาณ 19,700 ล้านบาท สามารถใช้สิทธิ์ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่วางไว้ตามขนาดเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า ทั้งนี้ผู้วางหลักประกันการใช้ไฟฟ้า สามารถตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งความประสงค์ พร้อมยื่นเอกสารหลักฐานเพื่อขอคืนเงินประกันผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ส่วนมาตรการด้านน้ำประปานะคะ การประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค ก็ประกอบด้วย มาตรการที่ 1 ลดค่าน้ำประปาในอัตรา 3% ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่รอบการใช้น้ำเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2563 คาดว่าจะใช้งบประมาณรวม 330 ล้านบาท แบ่งเป็นการประปานครหลวง 130 ล้านบาท การประปาส่วนภูมิภาค 200 ล้านบาท และมาตรการที่ 2 ขยายระยะเวลาการชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม และกิจการให้เช่าพักอาศัย โดยไม่คิดดอกเบี้ย สามารถผ่อนชำระได้ไม่เกิน 6 เดือน ของแต่ละรอบใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาสำหรับรอบการใช้น้ำเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 2563 รวม 30,900 ราย แบ่งเป็นการประปานครหลวงจำนวน 900 ราย และการประปาส่วนภูมิภาคจำนวน 30,000 รายนะคะ ส่วนมาตรการที่ 3 คืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่ 1 ที่พักอาศัย รวม 5.7 ล้านราย วงเงิน 2,834 ล้านบาท แบ่งเป็นการประปานครหลวงจำนวน 2 ล้านราย วงเงิน 1,034 ล้านบาท และการประปาส่วนภูมิภาคจำนวน 3.7 ล้านราย วงเงิน 1,800 ล้านบาท ทั้งนี้ผู้วางเงินประกันการใช้น้ำสามารถตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งความประสงค์ เพื่อขอคืนเงินประกันผ่านช่องทางต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีมอบให้กระทรวงการคลังไปพิจารณามาตรการช่วยลูกจ้าง ที่ต้องถูกพักงานจากคำสั่งปิดสถานบริการต่างๆ เป็นเวลา 14 วัน และนำเข้าที่ประชุมสัปดาห์หน้านะคะ ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยว่า ได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทขนส่งจำกัด บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และระบบขนส่งมวลชนทั่วประเทศ ที่ต้องมีการจองตั๋วเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนั้น ให้ผู้โดยสารที่จองตั๋วล่วงหน้าสามารถเปลี่ยนวันเดินทางได้ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียม และหากยกเลิกเดินทางสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวน หลังรัฐบาลให้เลื่อนวันหยุดสงกรานต์ออกไปนะคะ